สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรสฮาชิครับผม ผมชื่อทีมนะครับผมอ่าวันนี้เราก็มา อยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom ครับผม ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับผม เราจะมา สุ่มกัน อ่ะ รอบแรกสุ่มไป มีหมวกพ่อมดมาอย่างนี้รู้เลยครับผม ไม่ได้ epic แน่นอน นะ ตัวแรกเป็นพ่อมดครับผม อย่างน้อยก็ได้ อ่า เหรียญมานะ เออ ตัวที่สองเป็นคุกกี้แครอทนะครับผม ได้เป็นตัวมาอีกแล้ว เป็นคุกกี้นักเล่นแร่แปรธาตุ ตัวนี้ก็ยังไม่ครบนะครับผม ได้ในส่วนของเศษรสลาเต้มานะครับ แล้วก็เศษคุกกี้ที่สามนะครับผม เศษคุกกี้หมาป่านะ แล้วก็เศษคุกกี้พุก้านะครับ อืม ไป สุ่มครั้งต่อไปเลย เดี๋ยวเรามาแก้เคล็ดกันก่อนด้วยการสุ่ม สมบัตินะครับ ไป เริ่มกันเลย มาแล้วไง นี่ไง ก็มาแล้วไงครับ ก็มาแล้วครับพี่น้อง แล้วยังไง แล้วก็ตาหวานไงครับ คนไปครับผม กี่ตัว กี่ตัว โอ้ ตัวเดียวครับผม ไม่เป็นไร กดแป้นพิมพ์ลงไปแรงๆ ให้มันแตกกระจาย แล้วก็ยกขึ้นมาเอาไปใส่ในเตาอบ ผิงไฟแรงๆนะครับผม เป็นหินวิญญาณกล้ามอันแรกนะครับ อ่า ตัวที่สองมาเป็นตัวครับผม เป็นคุกกี้รสบีทรูทนะครับผม ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับผม อ่า เป็นตัวอีกแล้วครับผม เป็นอะไรอ่ะ นักเล่นแร่แปรธาตุยังไม่ครบสักทีนะ นักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย อ่า แล้วก็มีเศษนางฟ้านะครับผม แล้วก็เศษสตรอเบอรี่นะ มาแล้วเศษ epic ของอัลมอนด์นะครับผม ยังไงเศษ epic รสราสเบอร์รี่อีกแล้ว แล้วก็มาแล้วครับผม ยังไง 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 มาแล้ว ยังไง โอ้ย คุกกี้ลาเต้จ้า มาจ้า อีกนิดเดียวเราก็จะห้าดาวแล้วนะครับ ลาเต้ของผมนะครับผม เอ้า กดไปอีกทีได้ epic อีกแล้วครับ กี่ตัวเรามาลุ้นกัน อุ้ยตาหวานจ้า epic กี่ตัว ลุ้นกัน โอ้โห หนึ่งตัวอีกแล้วครับผม ทุกคน หนึ่งตัวเราไม่แคร์แต่จะเป็นตัวอะไรเปล่าลาเต้เปล่าลาเต้เปล่าเราอ่ะ ลาเต้มากเลยได้หมากฝรั่งมาครับผมเศษ ได้เศษหัวหอมมาครับผม คุกกี้เล่นแร่ประทานนะครับแล้วก็มาเป็นตัวเลยทีนี้ เป็นคุกกี้รสสตรอเบอรี่นะครับผมมาแล้ว มาแล้วไงมาแล้วไงอะยังไงจะเป็นตัวอะไรเรามาลุ้นกันอะปะจะอะ ใครจะสู้ฉัน ใครวะอุ้ยโอ้โห มันม่วง เฮ้ยพอดีเลยได้มันม่วงมาก็ดีเหมือนกันผมยังไม่มีมันม่วงเลยนะครับทุกคน ต่อไปอย่าไปอย่าไป เป็นคุกกี้รสหัวหอมนะครับ อืมได้มาเป็นตัวเองก็โอเคนะ เศษชิ้นส่วนอ่าได้มันม่วงมาก็ดีครับผมจะได้เอาไปทำภารกิจ ใหม่นะครับ ยังไม่มีพอดีเลย เอ้ยรอบที่สาม เป็นไงอุ้ยโอ้โหจบแล้วมาตา กิ้งกิ้งอย่างงี้ไม่มีแน่นอนนะผมไม่มี epic แน่นอน แต่ขอไม่มี epic ขอเป็นตัวพอมา ขอเป็นตัวเยอะนะฮะ โอ้โหได้มาเป็นเศษนางฟ้าครับผม เศษแบล็คเบอร์รี่ เศษพุกรานะครับ เศษนางฟ้าอีกแล้ว เฮ้ยมันเป็นตัวมันเป็นตัวเป็นตัวอะไร กี้แพนเค้กครับผม เศษคุกกี้ซอสพริก คุกกี้นางฟ้าอีกตัวหนึ่งเอ้ยเป็นเศษนะ แล้วก็คุกกี้โคเวอร์ แบล็คเบอร์รี่ นักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ จบไปอีกสิบ เลยกีตาร์เนี่ยสามตา เอามาสองตัว ได้ไม่ได้ตาหวานไม่ตาหวาน อะชวิง ตาหวานไม่ว่าตาหวานจ้ากี่ตัวมาลุ้นกันโอ้โหตัวเดียวอีกแล้ว ไม่นะ เป็นตัวอะไรวะเนี่ยชวิง เอาเข้าตลอดไป ลนไฟให้มันแรงๆนักสำรวจ นะ คุกกี้ผู้กล้าหาญครบแล้วนะ ปลั๊กกิ้งผมก็ใช้อยู่นะใช้อยู่ มาแล้ว มาแล้วเป็นตัวไหน อือหือเราคิดว่าเราจะไม่เจอนายอีกแล้ว คุกกี้เอสเปรสโซ่ครับผมหมดอีเวนต์แล้วยังมานะเออดวงดีขนาดไหนก็ดูเอาละกัน คุกกี้นางฟ้านะครับได้มาเป็นตัว อ้าวไอสัตว์อะไรวะเนี่ยข้อความ ที่เหลือก็จะเป็นหินวิญญาณนะครับก็ยังดีนะครับได้เอสเปรสโซ่มาใช้นะครับตัวนี้ใช้ สี่ดาวแล้วของผม มา อีกสองครั้งไปเลย แม่งรอ เออมาอย่างนี้ได้แน่นอน รับรอง ตาหวานกริ้งอยู่แล้วเป็นตัวอะไรครับผมดูกันกี่ตัว เฮ้ยสองตัวสองตัวเฮ้ยแม่เจ้าเฮ้ยสองตัวเฮ้ยแม่เจ้าโอ้ยไม่ใช่นี่มันไม่ใช่แล้ว มันมาได้ยังไงสองตัวอย่างนี้ เป็นตัวอะไรมาไป อ่าตัวแรกนะครับน่าเป็นตัวอะไรเอ่ย อุ้ยลาเต้ไม่นะ สุดจัดครับผมลาเต้ผมจะห้าดาวแล้วครับทุกคนได้ลาเต้มาอย่างนี้ก็ดีใจไปหน่อยนะครับอุ้ย ขาดอีกแปด ลาเต้อีกแปดเศษนะครับ แล้วก็ได้คุกกี้อะโวคาโดมานะครับ ตัวที่สองได้เป็นในส่วนของ dark choco นะครับผมกำลังอยากจะได้เลยตัวเนี้ยนะ เป็นตัวที่ พี วี พี เก่งมากนะครับ dark choco นะครับ แล้วก็ได้ตัวของรสเชอร์รี่มานะครับ ตัวระเบิด แล้วก็คุกกี้พุก้าครับผม คุกกี้อัศวิน แล้วก็เศษของคุกกี้ลาเต้ ขายหนึ่งเศษ คุกกี้รสแครอทนะครับใกล้ครบแล้วตัวนี้ คุกกี้นางฟ้าวี ได้ dark choco มาก็ดีใจแล้วครับผม อ่ะเลยอีกครั้งหนึ่งนะต่อไปเลย มาเลยอื้อหือ epic มาแน่นอนนะครับผม ตาวิ้งวิ้งอย่างนี้ ตัวเดียวนะครับ แป้นพิมพ์ไปแรงๆนะครับให้มันแตก ดึงออกมาแล้วไปใส่ในเตาอบ เผาให้แดงๆ เกิดเป็นโกโก้คันไม่ใช่ครับเกิดเป็นบีทรูทนะตัว อ่าคุกกี้รสสตรอเบอรี่ครับผมมาแล้วเป็นตัวนะ แล้วก็มาแล้ว epic โอ้โห คุกกี้สาวเจ้าป่า ลาเต้จะครบแล้วก็ไม่มาให้นะครับผมอันนี้ผมหงุดหงิดมากเลย skip ไปเลยครับผม อ่า อ่ะสุ่มธรรมดาอีกห้าครั้งละอุ้ยได้เศษมาครับผม อืม ได้อะไรอีกมาดูกัน เฮ้ย ได้ epic ลาเต้ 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 มาทำไมวันนี้ กูไม่ใช้ มาทำไม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็กดไลค์ กด แชร์นะครับผม กดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สับตะไคร้สับตะไคร้
อืม กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ